โอ้โหมันน้ำไม่วางซะ
เดี๋ยว ดับก่อนดับก่อน
ดูป้า
จ้ะ
หมดนะก่อนไปได้ คอยปากจับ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 คอย
เฮ้ย เฮ้ย
เออสวัสดีขอให้สวัสดีก่อน
ใบเหรอป้า
อืม
สวัสดี FC ก่อนเลย
อ้าวสวัสดีค่ะ
อยากกินกันอาหารมื้อเที่ยงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
โอ้โหกล้องสวยมากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไม เป็นไง
ขาวจั๊วะเลย
เป็นไง
กล้องขาวมากเลย
เพิ่มสีสันหน่อยดิ
เรียกว่า
บีกินไม่ได้อร่อยนะบี
กินเลย
จีเข้ามาให้
บอกเอาให้ PFC ด้วยว่าวันนี้เรามีเมนูอะไรมานำเสนอ
เอา หอยดอง
ตอนนี้
นี่
ยกมาดิ
หอยดอง นะเรามาใส่ยำเอาเองหอยดอง
เมนู หอยปู
จากมหาชัยอร่อยมากเลยเราไม่ต้องปรุงเลยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใส่เครื่องอย่างเดียวเอง
จากวังน้ำเขียว
มหาชัย แต่เขาบอกอร่อยจริงคือหอยดองกับอะไรนะกับปลาทูใช่ป่ะของมหาชัยอ่ะ
ป้า ป้า ป้า
อืม
มันมีข่าวข่าวหนึ่งอ่ะมันดังมากเลยนะ
อืม
เออเป็นข่าวที่แบบคือมันเป็นข่าวของป้านะ
อืม
คือแบบ เป็นข่าวดังมากเลยที่ป้านั้นไปเปย์ผู้ชายหมดตัว
อืม อืม
อย่าแต่งเรื่องนะ พระก็จะจัดสรร
เรื่อ งของเรื่องก็คือ ป้านั้นนะ
อืมตอบเลย
ไปจีบผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่าจีบไม่ติด
อืม อืม
ก็เลยเปย์ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้
โอ้ แต่งเรื่องนะ
เดี๋ยว
แล้วก็
อย่าแต่งเรื่องนะ
ไม่ได้แต่งเรื่องนั้นมันคือความจริง
เจ๊จุกเยอะนะ
บ้าป้าบังก่อน
มันออก
ข่าวออกข่าว
มันออกข่าวดังโด่งดังเลยนะ
ฟังข่าวก่อน ไม่เกี่ยวเราป่ะ
ไม่จริง
อืม
ได้
ข่าวป้าข่าว
ใช่มันเป็นข่าว
ไป
ดาราสาวไม่สวย
ดูของเขา
ดาราสาวไม่สวยป้ารัตนา ใช่ออกข่าวโด่งดังไปจีบผู้ชายไม่ติด
อะไรอ่ะ อืมอืมอืม
แล้วก็ ไปทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังจีบไม่ติด
อืมอืม
ทั้งขายหมูขายบ้านก็ยัง
โอ้
อืม
จีบไม่ติด
อืม
ทั้งขายรถไปก็ยังไม่ติดอีก
อืมอืมอืม
ก็ยังไม่ติดคุกอีกนะ
อืม
แต่ตอนเนี้ย
อืม
หน้าพี่โยหลอนมาก
อะไร
มา
ไปอะดูดิ
นะ ทำกำลังทำมันคิดดีคิดดียัง เขาลูกมาแบบนี้คิดดียังถามดิ
เฮ้ย
อืม
โยชาโคยนะ
อืม
บริษัทโด่งดังทั่วโลกไม่มีใครรู้จัก
อืม
โยชาโค
อืม อะไรอีก รู้สึกว่ากิจการเขาเยอะไหมคุณโดเนี่ย ไง
เฮ้ยทั้งขายปูปลาร้า
นะ อืม
ทั้งขายดินสอไม้จิ้มฟัน
อืม อืม
เสื้อ
อืม
กางเกงในเสื้อใน
ไปแล้วมันไปเรื่อยแล้วมัน
แล้วก็
อืมอืมแบบมัน
ไปเรื่อยแล้ว
แว่นตา แล้วก็
อืม
ที่รีดผ้า
อืม
ไม่เสื้อทั้งหมดขายหมดเลย
อืม อืมไงต่อ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเรื่องอะไรก็ขายหมดเลยทั้งไม่ว่าจะเป็นหลอดน้ำแข็งก็ขาย
อืม
บริษัทโยชาโคนั้นมีทุกอย่าง
อืม
<coughs> ทั้งขี้หมาขี้งัวขี้นก
อืม
มีหมด
อืม
ทั้งหมดเก็บมารวมที่บริษัทโยชาโค
ที่พูดบนเนี่ยเด็กการหน้ารวยนะ นะ
<laughs> รวยดิ
รวยอ่ะ
มีทุกอย่างเลย
เพราะนั่นไง
เออมีทุกอย่างเลยว่าจะเป็นขี้งัวขี้นกขี้ไก่มีหมด
ขายทุกอย่าง
ใช่ขายทุกอย่าง
ปากบางเลยป่ะลองได้
อืมอะไรอ่ะ
มาต่อกัน
ปากบางเลย
มาต่อกันเรื่องข่าว
ใส่ปะเนี่ย
มาต่อกันเรื่องข่าวของป้ารัตนาดีกว่า
อืม โหบีมันเลี้ยงไว้ไหนเนี่ย
อ่ะ <coughs> เป
เออมันมาจากไหนอะ
เออ
เปให้ผู้ชายทุกอย่างแต่ก็จีบผู้ชายไม่
เฮ้ยหนูอยู่ก่อนหน้านี้มันไม่มีนะป้า
อืม
ติด
ถามบักอามเนี่ย
อย่าพูด พี่โนดมันบัญชีตำรวจ
ป้ารัตนาเนี่ย
ตามป้ามาป่ะวะ
เขาอยากจะให้ผู้ชายคนนี้มาแต่งงานกับเขา
อืม อืม
ใช่ก็เลยเปย์ทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าผู้ชายคนนี้
อย่าแต่งเรื่องนะ
อืม
แล้วก็อยากให้ผู้ชายคนนี้นั้นมามีลูกกับเขาด้วย
อืมอืม
เพราะผู้ชายคนนี้ เขาเป็นผู้ชายที่รอเหลา
อืม
ลำเลงเหลือเกิน จนป้ารัตนาหลงไหล
อืม นี่ไง
ก็ยังถือ
อืม
<laughs> ก็เลยเป็นข่าวโด่งดังไง
อืม
ไปทั่วประเทศเลย <coughs> ป้ารัตนาจีบผู้ชายไม่ติด
บี
เปนู่นเปนี่ทั้งหมด
บีมาเนี่ย บีสึกกับน้ำลายไหลมั้งไหมลูก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรถเรืออะไรก็ไปหมดเลยข่าวโด่งดังมากเลยเนาะ
ฮะ บี
เฮ้ยอยากให้ผู้ชาย
อืออือ
อืม
คนนี้มาเป็
อืออือ
นภรรยา
อร่อยบีเนี่ยอร่อยมาก
ก็กินใหญ่เนาะ
อืม
อร่อยจริงป่ะ
มีมะเขือม่วงด้วย
อืมอืม ยังไม่เห็น อืม มะเขือม่วง อ่ะ อืมอร่อยมากเลย
ไปตอกที่ไหนมามะเขือม่วงอะ
น่ากลัว
อ๋อมีคนเอามา
อืม มีผ้าทำของถุงใหญ่อ่ะ อร่อยนะบี บีนั่งดูได้เหรอ
อืม
ได้
อร่อยมาก หอยดองเนี่ยกินให้ติดใจบี
อืมอร่อยจริง
อืม
อืม
น้ำปรุง ไข่ก็อย่างเดียว
แต่บ้านหนูอ่ะเขาหล่นนะ
เฮ้ยข่าวโคตรโด่งดังเลยเจ๊นี่
อืม อร่อย
ทำไมป้าข่าวเว้ย นี่ป้าไปจีบผู้ชายไม่ติดจริงเหรอป้า
เนี่ยเรื่องผักสดนะเข้ากัน
อย่ามาถามอะไรนะไรประโยชน์อย่างนี้พระสงฆ์พูดกันเยอะ
ป้าออกจากไม่สวยงามนะ
มีลองเย็นดูอย่างเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย
มึงสิ
ได้อย่างเงี้ย
ป้าออกจากงานนะป้าทำไมป้าถึงจีบผู้ชายไม่ติดอ่ะ
เราไปซื้อกินนะ
ผู้ชายคนนี้เขาหล่อเหลามากเลยเหรอ
มีไม่กี่ตัวไม่ถึงห้าตัวเลย
ทำไมป้าถึงไปจีบเขาอ่ะ
ที่มันยำแต่มันก็ใส่น้ำเยอะ
นะป้า
นี่เขาเนี่ยโอ้โหเทมาเนื้อเต็มเลย
ป้าตอบผมก่อนดิ
มึงอย่าพูดสิ
ผู้ชายที่ป้าไปจีบเนี่ยแล้วออกข่าวโด่งดังมากเลยเนี่ยมันหล่อมากเหรอ
อย่าแต่งเรื่องนะเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติหรอก
ผู้ชายที่ป้าไปจีบคือใครกันนะ นะ คือใครอ่ะ
นี่มีของหวานนะดี
ครับป้า
มีของหวานด้วย
อย่าถามนะ
อืม
พี่โนดกับพี่โนดกับพี่นายรู้สึกตัว
เป็นใครกัน ผู้ชายที่ป้าไปจีบเป็นใครกัน
อืม
นะเป็นใครอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยถามเราเดี๋ยวพระก็จัดสรรให้ตาย
อืม อืมอืม
ลองให้ป้าสักตัวดิแต่เดี๋ยวท้องเสียอีก คนแก่
งานเข้า
เฮ้ย ไม่บอกออกข่าวโด่งดังแต่ว่าไม่บอกชื่อผู้ชายคนนี้
ไม่เคยกินเลยลำบาก
บ้านป้าเรียกแมลงวันว่าอะไร
เฮ้ย
แมลงวัน
อืม
บ้านหนูเรียกติ่งวัน
อะไรนะ
ติ่งวัน
ทำไมป้าอย่างนี้
ติ่งวัน
มึงไม่ใช่
นะ
ก็เรียกแมลงวันนี่แหละ
คนเจตนานะ
ผู้ชายที่ป้าไปจีบเป็นใครกัน
อืม
คือโยชาโค
คางคกก็เรียกติ่งคก
ผู้ชายที่ป้าไปจีบคือใครกัน
อะไรนะ
ติ่งคก
ติ่งคกมันไม่มีติ่งตึงเลยอะ
ปากอย่างนี้พาให้ตาย
ผู้ชายที่ป้าไปจีบเป็น
ไม่รู้
ฮะ
ใคร เป็นคุณโยชาโคหรือเปล่าผู้ชายที่ป้าไปจีบอะแต่ว่าจีบไม่ติดใช่เปล่า
เครื่องบินเครื่องบินบ้านป้าเรียกว่าอะไร
เฮ้ย
เครื่องบินแต่คนอีสานเรียกเรือบิน
เออเหมือนกัน
เออ
บ้านหนูก็เรียกเรือบิน
แล้วบวกฮออ่ะฮออ่ะป้าเรียกว่าอะไร
โอ้ ย
ฮอ
แล้วฟักทองอ่ะ
เดี๋ยวป้าเรียกอะไร
ก็เรือบินหมดแหละ
แล้วฟักทองอ่ะ
อืม เออโหเราเรียกแมงปอ
เหรอ
แมงปอ เครื่องบินเนี่ยเรียกแมงปอ
แต่ อะไรนะ
แล้วฟักทองอ่ะ
แมลงปอ
อืม
แมลงปอบ้านหนูเรียกติ่งทุย
นะ
ติ่งทุย จริงพูดเรื่องจริง
ฮะติงทุย
อืม
คืออะไรอ่ะคุยเหรอ
งงมากภาษาเพชรอ่ะ
แล้วฟักทองอ่ะ แล้วองุ่นอ่ะ
น้ำเต้า ป้าฟักทองอ่ะ
อืม
ฟักทองใช่ไหมบ้านหนูเรียกน้ำเต้า
อืม
แต่ไอ้ส่วนที่เขาภาษานั้นเขาเรียกว่าน้ำเต้าอ่ะไอ้ที่เป็นลูกเขียวๆกลมๆเหมือน
อืมอืมอืม
บ้านหนูเรียกน้ำเต้ากระติก แต่ฟักทองอ่ะเรียกว่าน้ำเต้า
อืม
แล้วองุ่นอ่ะ
ก็เรียกองุ่นเหมือนกันเนี่ย
เหรอ เฮ้ย
แล้วชะอมมาเรียกว่าอะไรว่าป้าเรียกอะไรคนเพชรเรียกอะไรมา
ชะอมเหมือนกัน
อืม
แล้วสตอรี่อ่ะ
ก็นั่นแหละสตรอเบอรี่
เฮ้ย
คนอีสานก็เรียกผักเหม็น
แล้วเจ๊ต้อยอ่ะ เรียกว่าอะไร
แย่สายตาพิฆาตขึ้นมาอีกเลย
ยาย ยายต้อย
ช่วงบ่ายมีนะ
เดี๋ยวพระก็สับ
ช่วงบ่าย ผมเราพี่การกลับมา
มาจากสิงห์บุรีนะ
ตัดผมเหรอ
ของ ผู้บอกสิที่รู้พวกหมด ดูอากาศเนี่ยร้อน ให้กำลังคาดผมเสียงนะ แล้วก็ทีก็มือนี่ทีมือนี่ทีรำคาญไง อากาศมันร้อนด้วย
นี่ไม่คิดจะถาม FC เขาบ้างเหรอเขากินข้าวกับอะไรกันมื้อเที่ยงได้อะไรถามตอบกันเข้ามาได้
ทำได้นะ ไม่ได้ตรวจ
แต่เราไปตอบในคอมเมนต์ไง
นะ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  แล้วหมูอ่ะ เรียกว่าอะไร
หมู
นี่เราให้
หมู
ตีนั่งน้ำลายไหลเล่นอย่างเงี้ย
เรียกว่าหมูเหมือนกันเหรอ อ๋อ เฮ้ย อร่อยนะเนี่ยอันนี้อร่อย
เนี่ยเพิ่งเห็นเป็นชมเลยนะแล้วก็ปังๆแต่ทำมาเนี่ยว่าอันนี้อร่อย บอกอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย เนี่ย
ถ้าไลฟ์สดนี่คงจะมันอยู่นะ
อะไรนะ
ถ้าไลฟ์สด
มันอร่อยงี้
ไอ้พวกนี้มันกินผักกรอบนี่อร่อยนะ
SMR เดี๋ยวเอาไมค์มาติด
เบนก็ไม่อร่อย
อารมณ์ไหม
ดูนะ
กัน
ดูก็ดีนะ
SMR
บอกอยู่แล้วอยากกิน
SMR
ก็มาจ่ออะไรเงี้ยทั้งเนี้ย
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
อะไรนะ
SMR
ทำไม
เอาขึ้นมาเลย
SMR SMR โอ้โห
ทำนะเกลียดเจ๊กำลังทานข้าวกันอยู่นะ เดี๋ยวก็เด็นเข้ามาถึงเขารับ
เป็นไง
พระก็สับ
ก็เขากินดังอ่ะ
เป็นไง
ไปว่าเขาทำไม
ป้ากินดังกันเนี่ย
มึงจัดสรรคนอื่นแต่ตัวมึงดัง
โอ้ย
พระก็จะให้คนอื่นมายิงดูอัตโนมัติ
กินโคตรดังเลย
อืม
อืม
อืม ม่วงนะ เหมือนม่วงนะ อือ
มันจะอะไรขนาดนั้น
ไข่เกลือไม่สนใจกินหมด
อืม โอ้ยอร่อยนะ โอ้ยอร่อย อืม เพิ่งเคยชมเนี่ยโคตรอร่อยเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
ว่า มันดีอย่างไรไหลอ่ะ มันดีอ่ะมันน้ำลายเอื้อ
หา โอ้ย
มันดีอ่ะน้ำลายเอื้อเลยอ่ะ
บริษัทโยชาโคผลิตทุกอย่าง นี่ก็ผลิตโดยโยชาโค
เออ
มันถึงได้อร่อย มันถึงได้อร่อยขนาดนี้เพราะโยชาโค
เออ
บริษัทโยชาโค เป็นคนผลิตขึ้นมา ช่างอร่อยเหลือเกิน บริษัทโยชาโคเป็นคนผลิตขึ้นมา
ป้าอยากให้ น้องบีเห็นเอ๊ะ
ป้าย่าเขาจะมาบริจาคข้าวสารจ้า
เอาลูกเว้ย
ไม่เขาให้
ลาเลยก็ได้
ป้าย่าส่งสั่งเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง คุยแล้ว
ไม่
เขาจะกลับแล้วลาก่อนลาก่อนเร็ว
โอ้ย
บ๊ายบาย
บอกเองเวลาไหนนะเขาบอกให้มาทำคลิปก่อนไง
โอ้ย เยอะแล้ว
พี่ป้าอยากให้เห็นพี่บีอ่ะหลังกล้องอ่ะเวลาป้ากินพี่บีทำเงี้ย
ต้องกลับกล้องแล้วต้อง
สงสารมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ละ
กลับกล้องแล้ว
ทำแบบกลืนน้ำลายแบบ อร่อยเผ็ดอ่ะ
เร็ว
เอาไปนะ
จบแล้ว
แล้วก็จะให้ช่องหมอปลาดูเล่นนะคะคันสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นสมัครได้จริงขวามือตัวเลือกตัวเอส สามารถกดเลือกสติ๊กเกอร์ได้อีกไม่เกิน3ตัวนะจ๊ะ1
สามารถกด
2พออย่า3 4 5อย่ากดรวนนะเดี๋ยวจะเอาของหวานให้คุณป้ารัตนาทานแล้วเพราะว่าวันนี้ FC เอาขนมหวานนี่มาให้ เดี๋ยวก่อนให้โชว์ให้ดูก่อนอะไรนะตาลไม่ใช่ไหมไม่ใช่ตาลนะเนี่ยตามเชื่อมเดี๋ยวเอาใส่น้ำแข็งแกกินหน่อยหวานเย็นนะเดี๋ยวต่อด้วยของหวาน ป้ารัตนา
ดูเขาทำเจ๊
เอาเร็ว เร็วบ๊ายบาย FC เร็ว
โอเค
บ๊ายบาย